สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้จะมาทำน้ำแจ่วน้ำพริกนะครับผมเป็นแจ่วปลาร้าก็ได้นะผมหรือว่าเป็นแจ่วเป็นปลาป่น หรือว่าปลาซาบะใช้ปลาเค็มก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมแต่ในคลิปผมจะทำแบบว่า เป็นแจ่วพริกล้วนๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพริกล้วนๆกับมะเขือเทศนะครับผมแต่ถ้าท่านใดเอาไปผสมกับเป็นปลาเค็มปลาซาบะ นะครับผมปลาทูได้เลยนะผมเอาปลาทูหรือว่าปลาซาบะปลาเค็มเนี่ยไปทอดก่อนแล้วก็มาตำคลุกก็ได้เลยนะผมแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าไปก็ได้นะครับผมประมาณนี้เราจะ ใช้พริกสดนะผมในการคั่วให้สลบคั่วจนมันไหม้หรือไปย่างก็ได้ เสร็จแล้วนำมะเขือเทศสีดาลูกเล็กนะผมเอามาคั่วนะผมลูกเล็กจะดีกว่าลูกใหญ่นะครับผมทีนี้เราก็จะทำการคั่วให้มันสลบพอมันสลบเสร็จแล้วเราก็จะ ตำมาตำพริกกันนะครับผมพริกที่เราคั่วเสร็จแล้วมันเย็นแล้วจะมาตำกันนะผม ประมาณนี้แล้วก็จะทำการตำนะครับพริกมันเย็นเสร็จแล้วเราก็จะตำแล้วก็จะปรุงด้วยเกลือเลยนะผมใส่เกลือลงไปเลยใส่เกลือผงชูรสลงไปนะผมถ้าใครไม่ทานผงชูรสใส่รสดีนะผมแล้วแต่เลยนะครับผมแต่ส่วนตัวถ้าเป็นน้ำพริกหรือว่าเป็นยำจะใส่ผงชูรสนะผมเพราะว่ารสดีมันจะมีกลิ่นนะครับผมส่วนตัวจะไม่ชอบนะผมเสร็จแล้วเราก็ตำ ไป เสร็จแล้วเราก็เอามะเขือเทศมา คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ตำถ้ามีปลาซาบะมีปลาทูปลาอะไรแล้วก็ ทอดแล้วก็ตำลงไปเลยนะครับผมสับแล้วก็ตำรวมกันไปเลยเสร็จแล้วก็ ละลายใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำร้อนหน่อยแล้วก็น้ำปลาร้านะครับผมหรือว่าจะ ไม่ต้องใส่แค่เป็นปลาป่น ไม่ใส่ปลาร้าไปก็ได้แค่นั้นเองนะครับผมเราก็ปรุงรสตามใจชอบแค่นี้แหละง่ายมากอันนี้ผมก็ชิมอันนี้ผมตามแบบเพียวๆเลยเป็นเจียวไปเลยนะผมประมาณนี้ แล้วแต่คนชอบนะผม ใส่ปลาทูปลาซาบะปลาอะไรเราก็ปรุงใส่น้ำร้อนลงไปนะผมอันนี้ผมบอกให้นะใส่น้ำร้อนไปใส่ปลาร้าลงไปแล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปก็อร่อยแล้วแต่ถ้าเราไม่ทานปลาร้าเราก็ไม่ต้องใส่นะผมก็แค่นั้นใส่แค่ปลาอย่างเดียวก็เป็นปลาป่นปลาอะไรไป นะผมใส่ซีอิ๊วขาวจะเป็นน้ำพริกแมงดาก็ทำสูตรเดียวกันเลยนะผมน้ำพริกแมงดา คนที่กินเจกินได้ไหมกินได้ครับผมมันเป็นพืชนะครับผมใบแมงดาต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นต้นเป็นใบแมงดาที่สวนผมมีนะผม มันก็จะเหมือนกันเลยคล้ายกันเลยนะครับผมแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการทานกับข้าวเหนียวผักสดผักลวกผักต้มหรือว่าทานกับปลาทงปลาทอดปลาอะไรเงี้ยพวกเครื่องเคียงต่างๆนะผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับเราก็แต่งหน้าให้สวยงามเป็นแจ่วบองนะครับผม หรือจะใส่น้ำปลาร้าไปก็ได้ผมใส่น้ำปลาร้าของคุณยายทองดีนะผมสั่งได้ Lazada Shopping นี่อร่อยนะครับกุ้มกลิ่มกลุ้มกริมครับลองไปทานกันดูนะครับ